ตังดูอะไรครับ ดูอะไรครับ ดูแมคโครครับ เอาตั้งดีๆสิครับ เดี๋ยวไม่ตั้งให้ ไหนเยี่ยมยังไงชอบดูแมคโคร เยี่ยม <laughs> เยี่ยมไม่เหมือนชาวบ้านเขา เยี่ยม โอ้โห ตื่นมาทำไม หาวนะฮะ ตื่นมาทำไม เดี๋ยวตาตัง ดูคนเดียวเด้อ แม่จะไปให้กับข้าว ล้างหม้อหุงข้าวทำกับข้าวเด้อ ได้บอกครับ ได้ไหม ได้ไหม ฮะ ได้ไหมครับ เนี่ย หูน่ะมีบอก ได้ไหม ห่มผ้าห่มไว้ เดี๋ยวยุงกัดครับ ได้ไหมครับ เวลาดูคนเดียวไปก่อนเด้อ เด้อ แม่จะไปให้กับข้าวเด้อ นะ ดูคนเดียวไปก่อน แม่จะไปทำกับข้าว ได้ยินบ่ วันนี้กินไข่ไหม กิน อ๋อ เวลาจะกินไข่เจียวติ ใช่ไหม ไหนกินไข่เจียว กิน ทำยังไง กิน เยี่ยม เยี่ยมก่อน ไหนดูหน้าดิ จะกินไข่เจียวน่ะ ดูคนเดียวไปก่อนเด้อ แม่จะไปให้กับข้าวเด้อครับ นะ อย่าดื้อนะครับ